ทำให้พวกเราได้มีโอกาสขึ้น Time Machine แล้วย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงที่เพลงสวยงามที่สุดของวงการเพลงไทยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
นักร้องก็สวย
อ๋อเหรอ
อ่า
ใช่แล้ว
คุณชอบไหมที่เรากลับมาในยุคที่พวกเรายังเป็นวัยเด็กกัน ชอบไหมคะ เย้ ถ้าชอบเสียงแค่นี้ไม่พอ ถ้าชอบก็กรี๊ดสิคะ
ยังไง
กรี๊ดสิคะ
กรี พอไหมพอไหม
เดี๋ยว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 
อันนี้นะตามสคริปต์นะ ต้องทำเสียงแบบเป็นเสียงพี่ชอตด้วยนะจ๊ะ
เพราะว่าพี่ชอตบอกมา
พี่ชอตสั่งมาว่าไงคะ
พี่ชอตบอกว่า เอออยากให้คุณผู้ฟังทุกคนกรี๊ดดังๆนะคะ
โอ้
ตายแน่เรา
จัดให้เลยเห็นไหม
สุดยอดจริงๆ
น่ารักมากนะคะ
ชื่นใจ
แต่นี่นี่แปลกใจนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะทำไมพี่ชอตถึงได้จัดให้พวกเราสามคนมาร้องเปิดคอนเสิร์ตกันนะ
ไม่เคยเลยนะ
โอ้
ทำไมอะคะ
ก็สันนิษฐานว่าเราก็คงจะแก่ได้ที่นะคะ
เดี๋ยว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 
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเดี๋ยว
no
ทำไมคะ
ไม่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 จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ในบรรดาคอนเสิร์ตทั้งหลายที่เราได้มีส่วนร่วมในช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ ในคอนเสิร์ตนี้เรายังเหลือคนให้ไหว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ
จริง และอีกอันอีกอันหนึ่งนะคะ
ใช่
อีกประการหนึ่งถึงจะแก่แต่ก็ยังสวยนะคะเพราะว่าเรามีหมอช่วยอยู่เบื้องหลังค่ะ
ค่ะ วัยนี้แล้วก็สวยด้วยแพทย์เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้ววันนี้จะบอกให้ว่าเรามีมานะคะมัดรวมกันนะคะ
กี่คน
ขายยิ่งกว่าเข่งปลากระเฉดอีกนะคะ
กี่คนคะกี่ชีวิต
มี สามสิบเอ็ด ศิลปินนะคะ อย่าลืมมี S นะคะทุกคน สามสิบเอ็ด ศิลปินคุ้มซะยิ่งกว่าโคตรคุ้มนะคะ
หกค่าย
หกค่าย
โอ้
ไม่ใช่ค่ายมวยนะคะ เป็นค่ายเพลง
ค่ะ
นะคะ คิดว่าพวกเราที่มาดูกันในวันนี้ก็ต้องจดจำกันได้แหละ ไม่งั้นจะซื้อตั๋วมาทำแป๊ะอะไรถูกไหม เออ นั่นแหละ
ตบมือให้ตัวเองสิคะที่ซื้อตั๋วมาดูค่ะอ่ะและนอกจากตบมือให้ตัวเองแล้วแหม่มยังจะขอนะคะเดี๋ยวจะขอเสียงตบมือดังตอนนี้เก็บไว้ก่อนเก็บพลังไว้ก่อนเพราะว่าลำพังพวกเราทีมงาน Change Showbiz
ค่ะ
ศิลปินทั้งหมดเราไม่สามารถทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่อยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
ค่ะ
นั่นคือมาม่าขอเสียงตบมือดังให้มาม่าค่ะ
มาม่าไม่ได้อยู่กับเราแค่คอนเสิร์ต
ค่ะ
อยู่มาตั้งแต่เล็กๆเลย
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
นะคะวันนี้เรามีของขวัญอะไรมา
นะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามาม่าจัดคอนเสิร์ตแล้วเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะพวกเราเขาคิดถึงทุกๆคนที่ซื้อบัตรมาดูคอนเสิร์ตด้วย
อ่ะใช่
ยังไง
เพราะฉะนั้นพี่คะ
ค่ะ
มาม่ามาทั้งทีเราไม่มีคำว่าธรรมดา
อืม
คุณมีรางวัลพิเศษอยู่ทุกคนห้าสิบรางวัล
เออ
อืม
อ่า
แล้วจะได้ด้วยวิธีไหนได้ด้วยวิธีไหนฮะ
อ่า เอาง่าย
ต้องทำยังไงคะ
ทุกคนนะคะ ไอ้ไม้ที่เป็นเออเขาเรียกอะไรนะ
ดูดูดิยาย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 ไม่ต้องไปเรียกมันหรอก
ไม่เขาเรียกว่า
ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นไฟไฟเนี่ย
ไอ้ เขาเรียกว่าแท่งหฤหันต์ค่ะน้อง
แท่งหฤหัน
คุณพี่คะ
อะไรคะ
แท่งหฤหันเหรอคะ
ค่ะ ทุกคนนะคะ เอาแท่ง เอาแท่งไว้ที่มือซ้าย แล้ววางมันไว้ก่อน ชูมือขวาขึ้นมาฮะ
อ่ะ
ชูมือไม่ชูไม่ได้นะ ไม่ชูไม่ได้นะ
ไม่บางคนเขาก็ไม่ได้แว็กซ์มาไง
แล้วยังไงคะชูชูแล้วยังไงต่อ
ไม่เป็นไร โอเค ชูเสร็จแล้ว ล้วงค่ะ
ล้วงอะไรคะ
ใต้เก้าอี้ค่ะ
โอ้
ถ้าคุณล้วงเก้าอี้ตัวเองแล้วว่างเปล่า
ล้วงใต้เก้าอี้ตัวเอง
คุณรีบล้วงของเพื่อนเลย แล้วดึงกระดาษที่มีโลโก้มาม่าออกมาค่ะ ใครได้แล้วชูขึ้นมาชูขึ้นมา
โอ้ใครได้บ้างใครได้บ้าง นี่นี่ทางนี้ได้แล้วนะคะทางนี้ได้แล้ว
ชูโลโก้มาม่านะคะ ใครที่ยังไม่เจอรีบควานไปโต๊ะข้างๆด่วนค่ะ เก้าอี้ข้างๆนะคะ ใครได้แล้วบ้างเอาชูให้เราเห็นหน่อยค่ะ
เย
ข้างบนเป็นไงคะ
้
ทำไมทำไมเราเหมือนเราจะทำประชาชนอลหม่านแบบนี้นะคะ
โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
อ่ะ ถ้าคุณได้แล้วคุณอยู่กับที่ก่อน คุณอยู่กับที่ก่อน
ค่ะ
แต่คุณเก็บใบนั้นไว้กับตัวนะคะทำยังไงคะพี่ปุ้ม
ใช่ค่ะ โอ้ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ล้วงใต้เก้าอี้แล้วเจอรางวัลนะคะเพราะว่าพวกเราโตมากับมาม่านี่แหละ
ใช่นะคะ
เออ
ถ้าไม่มีมาม่าเราจะได้โตไหม
เราไม่โต
ถ้าไม่มีมาม่านะคะก็คงเอ็นไม่ติดนะคะท่องหนังสืออะไรก็ไม่จำค่ะเมื่อก่อนต้องกินมาม่าเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าตอนนี้
เป็นอาหารคู่ชีพ
ค่ะตอนนี้ถ้าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปรับรางวัลที่ไหน
อ่ะ อย่าเพิ่งรับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าให้ไปรับได้ที่บูธมาม่าทางด้านนอกนะคะแต่ว่ารอฟังเพลงให้
ฟังเพลงก่อน
งั้นเดี๋ยวน้องมานะคะ
จบก่อน อ้าวอย่าพึ่งค่ะ
เอาไปรับรางวัลนะคะไม่เราไม่ไปหรอ
เดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตแล้วออกไปรับรางวัลนะคะ
ค่ะ
อ่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้
แล้ววันนี้นะคะตอนนี้นะคะนอกจากจะอิ่มใจแล้วยังอิ่มบุญด้วยเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้นะคะเราจะมอบให้กับ
มูลนิธิ
มูลนิธิ
พิทักษ์
พิทักษ์ดวงตาประชาชนนะคะตบมือให้ตัวท่านเองด้วยทำบุญร่วมกันหลายงานแล้วนะคะชาติหน้าเราต้องได้พบกันอีกนะคะ
พิทักษ์ดวงตาประชาชน ตบมือเลยนะคะ ค่ะ ใช่แล้วเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทาง
สายตา
ใช
สายตา
่
ที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้เพราะว่ามีฐานะยากจนนะคะ
พี่คะมีสินสินบนมาอยู่ข้างหน้าค่ะ
ทำไมคะ
โอเค
เขาเรียกร้องเรียกอยู่ค่ะ
ได้ งั้นให้พี่ปุ้มรับดอกไม้ก่อนนะคะ
พี่พี่ปุ้มรับดอกไม้
ค่ะ ขอ
เป็น
ก่อนนะคะ
อนุญาตนะคะ
ตัวแทนรับดอกไม้ แล้วแหม่มจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เราสามคนเป็นคนพาทุกๆท่านขึ้น Time Machine ร่วมกันละ ดังนั้น Time Machine เครื่องนี้จะเปิดแล้ว เราจะเริ่มจากปีแรกที่มีเพลงเพราะๆเกิดขึ้น
จะย้อนไปตอนไหนคะไหนบอกมา
ดิฉันขอเลือกที่ปี สองห้าสองสอง ค่ะคุณ
ค่ะ
คุณต่อเลยว่า สองห้าสองสอง มีอะไร
คุณคะคุณถามสองห้าสองสองเมื่อวานดิฉันกินอะไรยังจำไม่ได้เลยคะคุณคะถามอะไรนานขนาดนั้นเอาที่แน่ๆอะ
สองห้าสองสอง อ่ะ
เชื่อว่าเราทุกคนมีอารมณ์ร่วมกันอยู่แล้วนะคะในที่นี้ตอนนั้นเอาเป็นว่าช่วงประมาณนั้นก็แล้วกันนะคะพวกเราเนี่ยจะได้ฟังเพลงกันแต่ละครั้งเราต้องรอในรายการวิทยุใช่ไหมคะเราไม่ได้แบบว่ามีอินเทอร์เน็ตปรุดปราดเหมือนสมัยนี้นะคะสมัยนั้นก็จะมีรายการวิทยุรายการหนึ่งซึ่งโด่งดังมากนะคะ
ค่ะ
คือรายการรถไฟดนตรีนะคะ ก็
ได้ใช่ไหมคะ
เจ้าของรายการรถไฟดนตรีก็คือคุณระยะหรือคุณประเสริฐพงษ์ทองนั้นก่อนนะคะ ซึ่งต่อมาสักพักทำรายการวิทยุ
ค่ะ
ดังมากสมัยนั้นไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ต่อมาแกก็อุตริทำค่ายเพลงค่ะ อุตริทำค่ายเพลงนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
สาวสาวๆก็ได้ถือกำเนิดออกมา ด้วยการที่โดยคุณระยะเนี่ยได้เหมือนทำคลอด
ทำคลอด ทางไหนฮะเอ๊ะ
สาวๆออกมา
จะดีเหรอคะ
จะคลอดทางไหนกันคะ
ทางช่องทางธรรมชาติค่ะ คือคุณระยะเป็นผู้ชายไงคะ จะไปทางไหนล่ะคุณพี่ มันก็ต้องทางธรรมชาตินะคะ
อ่ะ งั้นปีนั้นเกิดเกิดรถไฟดนตรีแล้วก็เกิดสาวสาวๆ
เห็นไหมคะอยากได้อะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงที่กำลังจะเริ่มใน Time Machine เราต่อไปนี้ควรจะเป็นของค่ายใดคะคุณเสาวลักษณ์
ก็ต้องเริ่มด้วยค่ายรถไฟดนตรีนะคะ บอกก่อนนะคะว่าคือแอมอาจจะดูวันนี้แอมอาจจะดูเหมือนนกหลายหัวหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนช่วงแกรมมี่แอมไม่ออกนะคะ ตอนนี้มาในช่วงรถไฟดนตรีนะคะ ก็จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีแต่สาวๆที่จะมาเปิดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีศิลปินจากค่ายรถไฟดนตรีนะคะ ในวันนี้ที่รอพวกท่านให้มาร้องเพลงด้วยกันและพวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะยังจำเพลงพวกนี้แล้วก็ร้องตามไปด้วยกันได้ ขอเชิญเปิด Time Machine ด้วยกันด้วยกับศิลปินค่ายรถไฟดนตรีค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน